กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ หน่วยเศรษฐกิจพอเพียง สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูป๊อปอีกเช่นเคยนะคะ ในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะค่ะ วันนี้คุณครูป๊อปจะพาเด็กๆ มาเคลื่อนไหวตาม
เรารักพ่อหลวงของเรา พระองค์เพียรพร่ำสั่งสอน ให้เรานั้นต้องพอเพียง เศรษฐกิจจะหล่อเลี้ยงคนไทย พระองค์สอนให้เราประหยัด มัธยัสถ์ซื่อสัตย์อดทน ต่อไปนี้ไม่ต้องกลัวความจน เพราะเราทุกคนรู้จักพอเพียง เรารักพ่อหลวงของเรา พระองค์เพียรพร่ำสั่งสอน ให้เรานั้นต้องพอเพียง เศรษฐกิจจะหล่อเลี้ยงคนไทย พระองค์สอนให้เราประหยัด มัธยัสถ์ซื่อสัตย์อดทน ต่อไปนี้ไม่ต้องกลัวความจน เพราะเราทุกคนรู้จักพอเพียง